สวัสดีครับผม ก็ เป็นอีกวันนะครับที่ ฝนตกนะครับผม บรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีนะครับผม โอ้ยายบัวไปนู่นเลย <laughs> ยายบัว ใจร้อนจริงๆยายบัว นี่ครับเอาบรรยากาศ อ่าอันชุ่มฉ่ำนะครับมาฝากกันนะครับผม ฝนตกนะครับวันนี้ นี่คุณยายทองกวาวนะครับ อดีตนางเอกของช่องเรานะครับผม ยืนนิ่งเชียวคุณยาย โอ้คันตูดคันตูดนะโอ้ถูจนไอ้นี่ ไอ้บ้านเห็ดนี่โยกเลยนะครับผม <laughs> ครับ ก็เอาบรรยากาศมาฝากกันนะครับผมบรรยากาศอันชุ่มฉ่ำเล็กน้อยนะครับผมเพราะว่าฝนก็ตกไม่แรงนะครับรินอ่ารินรินนะครับผม นักท่องเที่ยวมาแล้ว ขออนุญาตทำงานก่อนนะครับบรรยากาศเล็กน้อยมาฝากกันนะครับผม อืม นู่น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 